ปราสาทเขาน้อยสีชมพูตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ลักษณะเป็นปราสาทหินสามหลัง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ก่ออิฐไม่สอปูน มีสภาพพังทลายลง เหลือเพียงองค์กลางที่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุด ชื่อว่าเป็นศาสนสถานใน ศาสนาพราหมณ์ฮินดู การขุดตกแต่งพบทับหลังติดอยู่กับปรางค์องค์กลางมีลักษณะศิลปกรรมเขมรสมโบไพกุ พบจารึกที่ระบุศักราชที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย พบวัตถุโบราณต่างๆ ถูกนำไปเก็บรักษาไว้ ณ พิพิธภัณฑสถาน แห่งชาติจังหวัดปราจีนบุรี เช่น จารึกทับหลังจำนวน 5 ชิ้น กรอบประตูสองข้าง รูปปั้นศิวลึงค์พร้อมฐานโยนีเป็นต้น บริเวณปราสาทเขาน้อยสีชมพู ด้านบนภูเขามีจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามสามารถชื่นชมธรรมชาติวิถีชีวิตชายแดนไทยกัมพูชา ปราสาทเขาน้อย สีชมพู นับว่าเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดสระแก้วได้นำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของตราประจำจังหวัดสระแก้วอีกด้วย เพื่อนๆอย่าลืมไปเที่ยวที่ปราสาทเขาน้อยสีชมพูนะครับ บ๊ายบาย เราไปกันนะครับ
ประทุมช่วงชั้นชู ลดลาน เอ้ยฐานประทุม สลักลวดลายวงเอ้ ยโค้งหน้าบาน